อ่าสวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับกิจกรรม ฝึกจัดทีมนะ ของตัวละครอัลฟา ทีนี้ เรามาดู รูปแบบ skill ของมันก่อน โอเค อันนี้ยังไม่ใช่ skill นะ พลังงานยัง ยังเต็มอยู่เลย อันนี้นี่คือ skill โคตรเท่ อลังการงานสร้าง โอเค เป็น ดู skill ของมันก่อนเนาะ มันอยู่ในหมวดของ
I hate war,
mage นะ ดูตรงเนี้ย
but I have to fight.
สัญลักษณ์ตรงเนี้ย นักเวท แล้วก็ สายจากเทคโนโลยีนะ skill ของมันเนี่ย ถ้าอ่านแบบเข้าๆเนี่ย มันจะมีแต่พวก stun นะมึนงง ก็คือ stun นั่นแหละ ส่วน skill เนี้ย มันจะเพิ่มโล่ให้ตัวที่พลังโจมโจมตีสูงที่สุดของทีมเราอะ่ะ จะให้เพื่อนหนึ่งตัว เพื่อนคนนั้นอะจะหนาจะหนาพอสมควรนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็ skill นี้ คือยิงปกติถูกไหม โอเค skill สุดท้าย ทุก turn จะสุ่มปล่อยระเบิดแฟลช ปล่อยตามความตามความเร็ว โอเค จะเห็นได้ว่า มันจะมี skill stun สอง skill นะ อันนี้ skill เริ่มเกมทุกทุกทุกรอบ ของแต่ละ turn อ่ะ มันจะปล่อยอันนี้ตลอด แล้วก็อันนี้ ultimate อันนี้ skill ปกป้องเพื่อน แล้วก็อันนี้ skill ตีปกติ โอเคนะ
I feel no pain.
นักรบ
I fear nothing.
ศูนย์องศาอัลฟาโอเค มา ลุยแล้วกัน แม้ไม่มีตัวใช้ อย่างน้อยก็ได้ก็ได้ลองก็มีความสุขละ คิดว่านะ คิดว่านะ ไม่น่าจะมี damage นะตัวนี้ damage มีนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่น่าแรง เพราะว่า เพราะว่า ซี ซี มันเยอะไง ไอ้พวก ซี ซี เยอะ มัน มันแรงไม่สุดอะ ถ้ามันแรงสุด แล้วก็ ซี ซี ก็เยอะอีก มันจะโกงไป ตัวมีแค่นี้เหรอ ตอนนี้ฝั่งนี้ โอเค มีแค่นี้แล้วก็เพิ่มอันนี้เลย เอา เอา เอานี่ด้วย ดู มันยังไม่ใช่ skill เลยนะ มันยิงฝั่งนั้นจะแตกนะ
Fight or die.
โห เหลือเชื่อ ม้ายืนไหว ดู สตันรัวๆเลย สตัน สตัน สตัน
March forward. Destroy them.
สตันไม่หยุด ดู มัน มันยิงไม่หยุดเลย <laughs> สตันจนตายอ่ะ อันตรายอยู่นะ ตัวนี้ ซุสที่ว่าสตัน อันนี้ก็สตันไม่หยุดอีก แถมปกป้องเพื่อนอีก โอเค ชั้นที่สองนะ อันนี้ชั้นแรกต้นกำเนิด ฝึกกองหน้า โอเค แข่งกับเวลา ฝึกซ้อมขั้นสูง เผชิญหน้ากระจกเงา สงครามไร้ขีดจำกัด ไอ้ด่านที่ห้ากับด่านที่หกนี้ผมว่าไม่น่ายาก เพราะว่า มันจะมีพวกแสงมืดให้ใช้ ไม่ต้อง ไม่ต้องป้องกันเลยเนาะ damage ไปเลย โอเค เผา ชอบ ชอบ เข้าหาง แล้วก็ได้ damage ต่อเนื่องของ ของไฟฟ้า ก็ได้เผาของเข้าหาง แล้วก็ตัดฟื้นฟูด้วย ลุงพลโดนเลือดฟื้นฟูก็ ทำอะไรไม่ได้ละ โดนสตันอีก
Will prevails.
โอเคอยากใบก็ใบ
Riot therapy.
โห เพิ่งจะติดสตันอ่ะ ตีตั้งนานไม่ติดสตัน
Steal your soul.
โอเคเผามัน
Fight or
ตีไม่เข้าก็เผาเอา หายหนึ่ง โอเคหายสอง เผาเอ๊ะเลือดไหลช็อตแล้วก็ <laughs> สตัน โอเค ชั้นที่สาม โอเค ชั้นที่สามเนี่ย มันจะยากหรือเปล่า ดูนะ ว่างว่างห้าช่อง แล้วมันก็ ฝั่งเนี้ยห้าช่องมาดีเลย จากคนเนี้ยมี เทคโนเนี่ยมีหนึ่งตัว ถ้าผมเลือกฝั่งเนี้ย จะได้ธรรมชาติสามใช่ไหม จะเหลืออีกสองช่อง สมมุติว่า ลิงลิง ลิงมันฟื้นฟูหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ ตัวจะแตกหรือเปล่าเนี่ย ป้องกันหน่อยนะ เดี๋ยวโดนเตะตัวแตก ไม่ไม่ได้ไม่ได้ โอเค แบบนี้ดีกว่า ลองดู หลบหลบ หลบพ้นไหม โอเค หลบหลีก พอไหวอยู่ นึกว่าจะ นึกว่าจะโดนนักดาบตีแตกละ
Swift shadow.
โอเค หลบ
哪里跑？ Simplest truth. Suffering ends with death.
โอเค นักดาบฝั่งนั้นอะแตกละ โอเค หลบ ไม่ ได้แล้ว
Taste my giant sword.
โอเค
Fight or die.
สตันหน่อย
Unending changes.
โอ้โหเพิ่งสตันได้หนึ่งตัว
Slayer of kin. Father of sin.
โอเค
Triple kill.
โอเค ชนะ โอเค ชั้นที่สี่ ฝึกซ้อมขั้นสูง มา มีตัวอะไรไหม อ่า ตัวนี้ได้เล่นอีกละ ไฟฟ้าแล้วก็ ฟอลคอน นก อ๋อ จินซอก็มีเหรอ ทีมถึกดีไหม จัด จัดให้มันถึกๆไปเลย <laughs> ลองดู ลองดู อ่า แล้วจะให้ตัวไหนแท้งอ่ะ โอเค อ่า พอดีเลย อ่า พอดีเลย ใส่โค้งดีไหมเนี่ย ทีมนั้นก็ไม่มีของเนาะ น่าจะถอดได้มั้ง โอเค แบบนี้ดีกว่า ลองดู สอง support
Rise from the ashes.
ตัว buff อ่า support สอง แล้วก็คองเป็นตัว buff Burst Damage หนึ่ง แล้วก็ ซี ซี หนึ่ง ตัวใหม่เนี่ย ซี ซี นะ เม็ด ซี ซี ติดสตันเถอะ
Aha, what a plaything. Fight or die.
โอเค
The force of nature forever flows.
มันติด สตันละหนึ่งตัว ถ้าเก็บ ถ้าเก็บ เดอะทิงเกอร์ได้อาคินะ
Plasma field.
ทีมเขาก็จะบางลงมาก โอเค มันบัฟอีกละ อันนี้แหละน่ากลัว ตายหนึ่ง โอเค skill หน่อยจิงซอ อย่าเพิ่งตายนะ
Welcome to the wonderland of music.
โอเค แถวหน้าถึกมาก กวาง กวางผมไม่ค่อยเข้าใจ skill มันเท่าไหร่ แต่ แต่รู้ว่ามัน มัน มัน มันมีพวก buff ป้องกันพวก ค ริ critical
Your life is held by my gun.
รู้สึกว่าในแถวเดียวกันนะ
Plasma field.
โอเค รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กิจกรรมแบบนี้แล้วก็ทีมมันตายช่องหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราจัดทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีมที่ดีต้องไม่ตายนะ
Human shall win the war. Paralysis lightning.
เพราะว่า เพราะว่าโหมดนี้เป็นโหมดฝึก ฝึกจัดทีมไง โอ้โห จะแตกแล้ว อย่าหยุด โอ้โหตาย
Listen to the call of nature.
อะไรเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
Aha, what a plaything.
เออ
Paralysis lightning.
แพ้หรือเปล่าเนี่ย เออ ตาย เอาใหม่ เอาใหม่ รอบนี้ลอง ลองไม่ใส่ ไม่ใส่ของนะ แล้วก็ไปช็อตมันอีกรอบหนึ่ง เขาช็อตเราไม่หยุดเลยเมื่อกี้
Rise from the ashes.
โคตรเจ็บใจเลย ไม่ได้ขยับ มันช็อตอย่างเดียว โอเค ถ้าทีมรอดหมดก็แปลว่า โอเคละ ใช้ได้ละ คือ คือมันต้องรอดอะ ถ้าทีมมีตัวแตกก็ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่
Aha, what a plaything.
อ่า
Rock shall bury.
เหมือนจะรอด เหมือนจะรอดนะ รอบนี้
Self.
โอเค ไม่เป็นไร
March forward, destroy them.
โล่โคตรหนาเลย
Paralysis lightning.
Eight soul fusion.
อันนี้แหละ เฮ้ย ยังรอด
Feel the power of the rhythm.
อยู่
Listen to the call of nature.
มันบัฟอีกละ สตัน เออ สตันโอโรจิ ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ
Space fragments.
แม่มด แม่มดก็ดีนะ ช่องนี้ ใส่แม่มด
Rise from the ashes.
คือ damage เราก็แรงนะ แต่ว่ามันก็ฟื้นเลือดขึ้นมาอีก เหมือนจะตายแต่ไม่ตาย
Paralysis lightning. Plasma field.
รู้สึกว่ามีนะแม่มดเมื่อกี้หนึ่งตัว โอ้โห โคตรนานเลย เออ
March forward, destroy them.
อ๋อ มันโดนสตันละ
Paralysis lightning.
โอเค กว่าจะติด โคตรยากเลย
Feel the power of the rhythm. The force of nature forever flows.
<laughs> มันบัฟอะไรอะ กวาง
Your life is held by my gun.
โอเค รอดหมด ก็คือแข่งอยู่นะ ทีมนี้ <laughs> รอดหมด ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค ชั้นที่ห้า เผชิญหน้ากระจกเงา เผชิญหน้ากระจกเงา โอเค มีตัวอะไรมั่ง อ่า มีเคาน์เตอร์ โอเค เคาน์เตอร์ อ่า มีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย สบายเลยแบบนี้ แบบนี้ก็ใส่ๆดี มา เห็นไหม พอชั้นที่ห้ากับชั้นที่หกมันไม่ยากละ เพราะมันมีพวกจักรวาลกับแสง ไอตัวไอตัวเนี้ยมัน ยืนแถวหน้าได้ เพราะมันถึก ตัวอะไรนะ เทพมหาสมุทร ทีมโคตรซีซี นี่มันสงคราม ซีซีนี่หว่า
Destruction is for a better you.
โห โล่อย่างหนา ตาย ไม่ตาย อ๋อ เขามีลูคัส โห
Human shall win the war.
สตัน สตันไม่หยุดเลย
Deadly fascination.
ถึกมากเลยทีม โอเค ไทม์ต้องต้องทำงานแล้วแหละ โอ้โห โดนสตันอีกแถวหน้า โพไซดอนโดนสตันอีก
Unending changes.
โอ้ ดู สตันสามสี่ตัว ในฝั่งนั้นอะ สามตัว โอเค หลุดละ โอเค พอเถอะ จะได้ขยับไหมเนี่ย เมื่อกี้มันมันก็จะตายใช่ไหม แล้วเลือดมันเพิ่มอ่ะ
Human shall win the war.
เพราะว่าเราโดนสตัน ฝั่งนั้นมีตัวฮิวด้วย จะจบตอนไหนเนี่ย โอเค สตันมา สตันกลับ
The light is within the home.
โอเค ตัวฮิวมันตาย
When the light arrives.
ชนะใสๆ รอดหมด นี่แหละที่ต้องการ
Fight or die.
เห็นอะไรไหมครับ คือ กิจรอบนี้ เกมมันยื้อมากเลย เนี่ยเนี่ยเทิร์นหกละ
Timeline has been
เกมมันยื้อ ยื้อมากเลย
Double kill.
โอเค โอเค สงชั้นที่หกสงครามไร้ขีดจำกัด มา จริงหรือเปล่า เฮ้ย โอ้น่าสนใจ มีอะไรมั่ง แน่ อยากเล่นตัวนี้ มีเจสาย ดีดีดีมา ใครแทงโอเคแทงมา นี่มา โอเคกวางมา ซ้ายมา อืม ทีมมันถึกถึกใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร คือผมอยากเล่นตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่า อาจน่าจะได้นั่นแหละแต่ว่าถ้าถ้าถ้าก็มันตีไม่เข้ามันก็ คอมโบของมันก็ไม่ติดนะ แต่ถ้าตัวเนี้ยมันมันไม่เป็นไรมัน มันแทงเรื่อยๆ แทงแบบไม่สนเกราะด้วยนะ True Damage บาง มันจะมีบาง skill ของมันอะ True Damage โอเค เนื่องจากเกมมันยื้อใช่ไหมที่เราเล่นเมื่อกี้เกมมันยื้อแล้วเรามี สายเนี่ยเข้าทางเลย ทีมเราถึก สายยิ่งเกมยื้อสายยิ่งแรง ถ้าสายมันอยู่ถึง turn ที่สาม turn ที่สี่นะ มันจะทุบแรงมาก ต่อให้ทีมนั้นจะมีนักคิดก็ตาม บอกเลย แล้วทำไมแล้วทำไมเนี่ยทำไมมันไม่สร้างโล่ให้ให้ assassin เนี่ย มันไม่สร้างโล่ให้สาย สายพลังโจมตีเยอะกว่าเหรอ
Destruction is for a better new life. Thunder Claw! Endless Samara.
俺老孙一棒！ Rock shall bury you.
โดนอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
Welcome to the wonderland of music.
กวางโดนใบ แล้วก็สายก็โดนใบ
Mortal curse.
ซุสก็โดนใบ ทีมนั้นโดนสตัน
Human shall win the war.
อ๋อเพิ่งโดนสตันหนึ่งตัว เอาหน่อย อ๋อ เพิ่งโดนสองตัวละ โอเค แทงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เริ่มเข้าละ โอเค สายทุบครั้งที่หนึ่ง ลดเยอะอยู่นะ ลดเยอะอยู่นะ สายมันชอบพวกหนาๆเนี่ย โอเค มันจะ มันจะมีรอบที่สอง ตอนนี้ turn ที่สาม turn ที่สามนะ รอดู turn ที่สี่ รอเนี่ย โกเลม พลังงานเต็ม
Destruction is for a better new life.
โอเค แต่ว่าตอนนี้ทีมเรา แท้งเราจะตายแล้ว โล่โคตรหนาเลย
Light is within the home.
โอเค เห็นไหม รอบที่สอง เนี่ย เทิร์นที่ห้า สายทุบรอบที่สองนะ เนี่ย เห็นไหม โล่ โล่ฝั่งเมื่อกี้ หนามากนะ สายทุบปุ๊บ หายเลย
Defend the peace of the forest.
โอเค เก็บงานหน่อย แทง ตาย แทง แทง ตาย
Destruction is for a better new life.
โอเค
March forward.
น่าจะรอดหมดนะ
For them.
รอบนี้ ใสๆ
Pay for your avarice with your life.
Feel the power of the rhythm.
Live and thrive.
โอ้มันฮิวฮิวแรงมาก โอเค แทง โอเค หยุด หยุดทำไมฮะ เมื่อกี้ เพิ่งทรายทรายเพิ่งทุบสองรอบใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด turn ที่สองเอย turn อันเนี้ยรอบสาม โอเค stun แทง โอเค รอดหมด ดู damage ของทรายก็ สิบเจ็ดล้าน เหมาหมดเลย โอเค จบ ก็สำหรับ กิจกรรมทดสอบตัวละครของ อัลฟาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้เล่นให้สนุกนะครับ ขอให้สนุกกับเกม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ